สองกระสอบทันไหมเนี่ย น้องเต่า เต่าเยี่ยม ได้ยินไหมอ่ะอารมณ์พูดสิ พูดดิ
สวัสดีครับพี่ ตอนนี้ปัด Men Cotton Pant 100 PCS 100ตัวครับ
ไม่พูดตรงนี้เหรอ
นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สีมันซีดกว่ากล้องเนาะ อุ้ยแบนชอบมี เอามี หรือว่าเอามาใกล้ๆหน่อย ตัวนี้เป็นงานกางเกงเวทปอยผู้ชายนะลูกค้า cotton pants นะคะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลยวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ ใส่สวยเนาะ อุ้ย ตกใจเสียงตัวเอง <laughs> โอ้ยค่อนข้างใหม่เลย อันนี้มีกระสอบเดียวหรือเปล่าเนี่ย ลูกค้ารีวิวส่งฟรีนะ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีเลย อันนี้เท่าไหร่ ป้ายไปไหนแล้วอะ ป้ายคานำ3,300อันนี้ป้ายน้องเต่าเยี่ยมนะลูกค้า รีวิวส่งฟรีนะคะ อันนี้มีกระสอบเดียว ลูกค้ามีกระสอบเดียวในไลฟ์เลยนะ อันนี้2900ส่งฟรีให้เลยค่ะ มารับเองเหลือ 2,600 นะคะ อุ้ยทรงสวยนะมันเป็นขากระบอกเล็กเนาะ ไซส์เอเชียเลยค่ะ ขาไซส์มีแบรนด์นะคะ
โอเค
นี่ขาเล็กมากเลย แพ็ค100ตัวแต่ว่าเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งเนาะเผื่อโรงงานเขานับมาผิด นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า2900นะคะได้กระสอบนี้เลย จะได้ไวๆแล้วเดี๋ยวเปิดคาโก้ต่อเนาะ อุ้ยสวยนะ ทำไมในกล้องมันซีดมากเลย ต้องแบบไกลๆอารมณ์ ในกล้องมันซีดมันสีมันจืดต้องแบบดูไกลๆขาเล็กแล้วก็งานสวยนะ ทุนตัวละ29 บาทเนาะ มารับเองเหลือ 2,600 นะคะ อันนี้ด็อกเกอร์ลูกค้างานไม่มีตำหนิเลยนะ
Chaps.
ต้องดูไกลๆเนาะสีมันจะไม่ได้ซีดมาก พอมันอยู่ใกล้ๆแล้วสีมันซีด โอ้ย ซิปกระดุมยังดีอยู่เลยนะลูกค้า ไม่มีขาดเลยนะเนี่ย สวยมาก แน่นมาก อันนี้เอว34นะ ขาเล็กสวยมากเลยค่ะ อันนี้ป้ายหนังอ่ะสวย ขาเล็กอ่ะ เป็นทรงขาเล็กนะลูกค้ารุ่นนี้สวยอ่ะ <laughs> มิสเตอร์วิกอะ สีดำเข้มเลยตัวนี้ โอนาวีเอล30นะคะ
ลูกค้าครับครับลูกค้ากระสอบสวยมากนะครับ
กระสอบสวยมากนะครับ พอดูไกลๆแล้วมันสีมันสวยเนาะ ตัวนี้เป็นงาน US นะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> American Eagle สวยมาก ไซส์ไม่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ทรงแบบอารกใส่ได้ ไซส์อารกเลย
ผมจะใส่30
30
อืม
สวยอะ ค่ะกระบอกเล็กอะลูกค้าดูสิ แล้วงานไม่มีตำหนิเลยนะ เอวกระดุมซิปยังอยู่ครบอยู่เลยอะ อันนี้ก็สวยอะ ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่อะไร
Yes.
Yes เอออันนี้กระดุมหายอุ้ยเออกับลูกค้า อุ้ยสีนี้สวยอ่ะ สีนี้สวยมากเลย ขาเล็กนะคะ งานเบอร์2นะลูกค้าตัวนี้ รีวิวส่งฟรีค่ะรับเองลด300เฉพาะกระสอบรีวิวนะคะมีโปรลดให้เนาะโอ้ลูกค้ากระดุมหายบ้างนะ อันนี้โอนาวีค่ะไซส์30เดี๋ยวมีเปิด cargo oversize ต่อนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ โอเคได้เลยค่ะ ขากระบอกเล็กลูกค้าถ้าชอบขากระบอกเล็กแนะนำรุ่นนี้เลยสวย เวทปอย ต้องให้ดูไกลๆเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นทรงเนาะแล้วก็ สีถ้าอยู่ใกล้ๆสีมันซีดอ่ะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อยเป็นทรงลุงนะ ผู้หญิงชอบเอาผู้หญิงใส่ได้นะลูกค้าเป็นทรงแบบ ทรงลุงอ่ะมีช่วงหนึ่งที่ฮิตกัน นี่ขาเล็กมากสวยอ่ะ ขาเล็ก งาน US นะคะ100ตัว2900เดินทางฟรีให้เลย เว้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้ลายสวยมากเลยมันเป็นแบรนด์ Dockers นะโอ้ยไม่ใช่โปโล ลูกค้าโปโลสวยอ่ะ กระดุมครบสีขาว ขาวกินครีม ไซส์เท่าไหร่ เอวเท่าไหร่30ตัวนี้เอว30ค่ะ สวยอ่ะ
เออใช
ตัวนี้สวย่อ่ะ
30คนก็ใช้ได้
ถ้าเป็นแบบ limited ได้เลย เนี่ยค่ะ30เหรอลูก
คนก็ใช้ได้
เราใส่30
มันก็ใช้ได้30
นะคะ ช่วงนี้เน้นราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าส่งฟรีให้ประหยัดค่าขนส่งเลยนะคะ ได้กระสอบนี้เลย งานรวมไซส์นะคะ เวทพอยต์ ใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ไปเรียนได้นะคะ
ครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ <laughs> ทำอะไรอยู่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวยสวย เอว30สวยมากเลย อันนี้ใหม่มากเลย อันนี้เอว30เป็นแบรนด์อะไร ไม่รู้ กระดุมซิปอยู่ครบนะคะ
นี่แบรนด์นะ
แบรนด์เยอะใช่ไหมด็อกเกอร์
ใช่ ดักเกอร์สมีแล้วก็แกปมีแล้วก็
แก๊ปนี้
โปโลมี
พอเราก็อุ้ยอันนี้สวย บอกได้คำเดียวว่าสวย ด็อกเกอร์เยอะนะคะ ลูกค้า100ตัวได้ อันนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะเขานับมาครบ100ไหมบางทีมันก็ขาดเกินนะ
ใช่
แต่ว่าป้ายคือแพ็คมา100ตัว
ใช่
สวัสดีค่ะ พี่สายพินกระสอบนี้2900ค่ะ2900เดินทางฟรีค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เกรดบีป้ายเต่านะคะ ค่ะกระบอกเล็กลูกค้าแนะนำเลยสวย อันนี้ดีนะ
ว้าว
ว้าว เปิดเรื่อยๆเลยนะคะ งานเข้ามาเยอะมากเลย
ใช่ครับ
งานเข้ามาเยอะมากเลย
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วป้ายน้องเต่าโอเค เดี๋ยวต้องไป
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ กระสอบนี้นะคะ 2,900 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ มารับเองเหลือ 2,600 นะคะพี่ๆค่ะ ถ้าชอบงานกางเกงเว็บร้อยผู้ชายทรงขากระบอกเล็กนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลย งานผ้าสวยแล้วก็ผ้าค่อนข้างใหม่เลย ฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้ ตุ่ม <laughs>